บ้านเดี่ยว สอง ชั้นสภาพใหม่ เก้าสิบสามจุดสาม ตารางวาในโครงการคุณภาพของ ปริญสิริ ริมถนนกาญจนาภิเษก เอกชัยติด Makro บางบอน พื้นที่ใช้สอย สองร้อยสามสิบสอง ตารางเมตร หน้ากว้าง สิบห้า เมตร สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ แถมผ้าม่านเหล็กดัดแอร์เฟอร์นิเจอร์ปั๊มน้ำและแท็งก์น้ำ เข้าเมืองสาธรสีลมไม่ไกลมาก สิ่งแวดล้อมดีสังคมน่าอยู่รปภ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีสโมสรสว่ายน้ำฟิตเนสพร้อมสรรพ ใกล้จุดขึ้นลงวงแหวนกาญจนาทางด่วน บริการยื่นสินเชื่อให้ฟรีรู้ผลเร็วมาก สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด สอง หก เก้า สี่ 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 สอง หก ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เก้า แปด เก้า หก สี่ ห้า ไลน์ ไอ ดี LUCKPROPERTY อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา